สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP อีกแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่คอนโด Aspire นะคะ by AP นะคะรัชโยธิน 35 ค่ะ พิมพ์นะคะเป็นเจ้าของร้านนะคะ ตัดเย็บเองทุกชุดใส่ใจทุกรายละเอียดนะคะ คิดถึงผ้าม่านคิดถึงช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP ค่ะ ตัวเนื้อผ้านะคะเป็นผ้า Black out 100%นะคะสำหรับโครงการ Aspire นะคะพิมพ์ก็จะแนะนำให้เป็นผ้า Black out 100%เลยนะคะ เพราะว่าตัวกระจกนะคะค่อนข้างกว้างแล้วก็เป็นคอนโดตึกสูงด้วยค่ะ จะมีความเป็นส่วนตัวกว่านะคะ ถ้าใช้นะคะผ้าม่านนะคะเป็นม่าน Black out 100%นะคะ พิมพ์เป็นเจ้าของร้านตัดเย็บเองทุกชุดใส่ใจทุกรายละเอียดเดี๋ยวเราไปชมรีวิวกันค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ วันนี้มาพบกับช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP อีกแล้วนะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ Aspire นะคะ รัชโยธินนะคะ 35 วันนี้ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ จะมาติดนะคะม่านรอน Black out 100%ตัวนี้เป็นม่านลอนนะคะ ราง Snake Shape นะคะ หรือม่านลอนรางเทปนะ ตัวนี้นะคะเป็นรางของรีเจนนะคะ ส่วนตัวผ้านะคะผ้าโปร่งก็จะเป็นแบบเนื้อละมุนละมุนเลยนะคะ ส่วนตัวผ้าทึบก็คือจะเป็นสีครีมนะคะ กันแสง 100% UV protection 100%นะคะ เดี๋ยวมาดูเนื้อใกล้ๆกันค่ะ ผ้าโปร่งตัวนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นนะคะ สีนะคะ สีขาวนะคะ แต่สามารถกันแสงได้ 100%เหมือนกันนะแน่นะคะ เห็นไหมจ้าเลยค่ะ ตัวนี้นะเป็นสีขาวครีมนะคะ ละมุนมากนะคะสำหรับนะคะลูกบ้านนะคะ โครงการของ AP โครงการนะคะ Aspire นะคะรัชโยธิน 35 เรามีจัดโปรโมชั่นให้ลูกค้าราคาเหมาจ่ายนะคะ Black out 100%นะคะ หรือจะเป็น dim out ก็ได้นะคะ เดี๋ยวชมรีวิวสวยๆนะคะ แผ่นกล้องไปทางนี้ค่ะ สวยไหมคะนะคะ ตัวเนื้อผ้านะคะก็จะเป็นแบบเป็นเนื้อกระสอบนะคะ ทิ้งตัวสวยมากเลยค่ะนะคะเดี๋ยวพิมจะให้ดูใกล้ๆนะคะ ตัวเนื้อกระสอบตัวนี้นะคะ น้องเขานะคะจะเป็นแบบว่าเนื้อกระสอบแบบไม่อมฝุ่นนะคะ ตัวน้องเขาก็จะเป็นสีครีมแบบนี้เลยค่ะ นี่สวยงามค่ะนะคะ ติดตั้งนะคะ แล้วก็ตัดเย็บโดยนะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ ตัวนี้เป็นขนาดห้อง1ห้องนอนนะคะ แล้วก็จะมีระเบียงนะคะ ระเบียงก็คือตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีนะคะกั้นห้องนะ ลูกค้าเลือกนะคะที่จะใช้นะคะ ผ้าทึบนะคะอยู่ด้านในห้องนะคะ ส่วนตัวข้างนอกเป็นผ้าโปร่งหรือว่าจะใช้ทึบโปร่งที่เป็นด้านนอกหรือด้านในทั้งหมดเลยก็ได้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้า Black out 100%นะ คุณภาพดีเกรดพรีเมียมเลยนะคะพรีเมียมตรงไหนนะคะ คือตัวน้องเขานะคะจะเป็น2ด้านนะคะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นอย่างนี้นะคะนี่เป็นสีเทานะเป็นผ้าใช้ที่2ด้าน ส่วนด้านหน้าก็จะเป็นแบบนี้นะ ผ้าโปร่งนะคะ เราก็ใส่โซ่ทุกชุดนะคะ มีก้านจูงสายรวบผ้าม่านนะคะ นี่ผ้าม่านของเรานะมีนะคะ ใส่โซ่ให้ทุกชุดเลยนะคะ โซ่อันนี้เราหุ้มให้ด้วยนะคะ เอาไปซักไม่ต้องกลัวเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูค่ะนะคะจะมาดูกว้างๆกันนะคะ ลูกค้านะคะท่านไหนนะคะ สามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ช่างพิมพ์ร้านม่านสวย SP นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลอง4จังหวัดปทุมธานี คิดถึงผ้าม่านคิดถึงช่างพิมพ์ SP วันนี้ไปแล้วนะคะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม Facebook หรือช่อง YouTube ร้านม่านสวย SP คิดถึงผ้าม่านคิดถึงช่างพิมพ์ SP วันนี้ช่างพิมพ์จัดให้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย